จ้าแล้วค่อยไปห้องแอดมิน
กูรู้แล้วใครเป็นกูว่าไอทิเป็นกูว่าไอทิเป็นเพราะว่ามันเงียบๆมันไม่มีข้อคิดเห็นข้อ
ใครดูใครดูกล้องใครดูกล้อง
ดูกล้อง
แต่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 
โต้แย้งอะไร
วงจรปิดอยู่ครับ
ตอนกูอยู่ห้องแอดมินนะมีคนดูกล้องอยู่คนหนึ่งอะดูตลอดเลยอะ
กูดูกล้องวงจรปิด
เออใครใครดูกล้อง
ใช่ใคร
กู
เออเออ
ดูกล้อง
ดูกล้อง
เออต้องถามคนดูกล้อง
กูดู
ไม่มีใกล้ตูนเนี่ย
กูดูอยู่กูดูอยู่
อ่ะ
เพราะกูอยู่กูอยู่ไกลเชฟสองคน
ไอ้ตูนไม่น่าใช่หรอกไอ้ตู
กูดูอยู่
ไอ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 
น แย่กูไม่น่าใช่
รูดปิดรูดรูดบัตรโคตรยากอ่ะ
กูว่าไอ้มีน กูว่าไอ้มีน
ไอ้เหี้ยรูดบานรูดยากจริงไอ้เหี้ย
เออกูกูโอ้ยกูรู้ตั้งนาน
แม่งรูด
กูว่าไอ้มีนเพราะไอ้มีนไม่อยู่กับใครเลย
รูดดังตื้นดังตื้นดังตื้นไอ้เหี้ยเสียเวลาโคตรนาน
ไม่ผ่าน
ไม่
ยืนอยู่ห้องน่ะ
มี
ผมรุดรอบเดียวผมรุดผม
มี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 นวิ่งมาเจอจ้ามีจะฆ่าใครได้ไง
กูว่าสีส้ม กูว่าสีส้ม
อย่า
ไม่รู้แต่แต่
กูว่าแล้ว
มามั่ว
แต่กูว่า
ข้าวมาหาอีกละ
รอไว้
กูว่าสีส้ม
ว่าแม่สีส้มกูไม่ไม่ส้ม
ไม่ได้ไม่ได้แล้วแล้วที่น้ำเงินที่น้ำเงินนี่ใคร
มีมีนว่าน้องกะทิ
สีส้มไม่ ไอ้เนี่ยแน่ตาย
น้องกะทิแม่มกูว่า
เอาที่น้ำเงินนี่แน่เหรอ
กูว่าสีส้ม
กูว่า
ไม่รู้
เพราะไอทีไอทีไอทีมันดูกล้อง
ส้มไม่ใช่
กูดูกล้องครับกูดูกล้อง
เออ กูว่าชี
อ่ะแล้วแต่กูดูกล้องนะ
คนอื่นกูไม่เอา
ไม่ได้เป็นเสือกตายไอสัตว์ไอ้เหี้ย
ถ้าไม่ใช่กูกูจะ
เอาแล้วโหวตมินใหม่อ่ะ
เออพวกมึงนี่มันนิสัยไม่ดี
กูมีไม่ใช่
นี่ไง
ไม่ไม่ได้มึงฟังนะ
นี่ไง
มึงฟังนะมึงโหวตมินทำไมกูไม่ได้บอกให้มึงกูไม่ได้บอกให้มึงโหวตมินกูบอกให้กูวิ่งมาเจอมินด้านขวามึงจะโหวตมินทำไม
ไม่รู้ ก็มึงเจอกูอะไรโว้เลย
มันมั่วไหนต้อม
เอา
มามาดิมาดิ
ไอ้เหี้ยลูกแขนกูฉลาดจริงเลยไอ้เหี้ยเราเล่นเราเล่นบท
ลูกแกสมองทิ้ง
ไอ้เชฟมากูที่กูไว้ใจมึงนะเนี่ย
เอออันนี้เอาไปเนี่ยมาดิไอ้เหี้ย
เอามันอยู่หน้ากล้องก่อนไอ้ต้อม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 ไม่ไว้ใจกูเหี้ยไอ้เหี้ยที่อ้วนเด็กบอกเด็กกูเอามันแน่บอกใครมันนะผมดูคนนี้เกมนี้ผมเป็นเน้นแบบเอาชนะนะผมเน้นสะใจแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละเน้นสะใจนะด่าไอ้เหี้ยเอาตอนนี้นะคุณดูผมขอเงียบนะจะดู ฮัลโหลทีมีอะไรแก้ตัวไหม
โอ้โหกูดูกล้องอยู่ไอ้จ้าเป็น ไอ้จ้า
ไม่ครับต่อหน้าต่อตากูเลยทีพูดแค่นี้นะมีอะไรแก้ตัวไหม
เอาไหม เอาไหมล่ะมึงไหมล่ะว้าว
เอาเอาเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ
แลกกันเลย
เอามาดิ
ถ้าตอนนี้ถ้าตอนนี้เป็นโหวตไอ้จ้าถ้าตอนนี้ถ้าตอนนี้ไม่ใช่ตาหน้าโหวตกูเลย
เอาเอาเอาโหวตมึงดิเอาโหวตมึงดิไอ้แค่โหวตมึงดิโหวตมึงดิ
โหวตดิโหวตดิเอาเปล่าใจเปล่า
เออเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะถ้าถ้าถ้ามึงไม่ถ้ามึงไม่เป็นโหวตกูตาหน้าเอาไหมเอาไหม
โหมึงใจเปล่า เอา เอาดิไม่เอาไม่เอามึงเป็นอยู่แล้ว
อ่ะ มาดิมาดิ มาดิ
มึงเป็นอยู่แล้ว
มาดิแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละไอ้แค่แค่นั้นแหละตอนนั้นต่อตากูเลยไอ้เชฟยืนอยู่กับกูไอ้แค่ที่บ้านเขาเลยเชี่ย
มึงเป็นอยู่แล้ว มึงอะไอ้ควาย
เหี้ยแค่นั้นแหละ
เอาเชื่อกูก็แล้วแต่เชื่อมึงก็แล้วแต่เอาสิ
โอ้
แค่นั้นแหละ
ยระบาดอีกแล้ว
กูแค่นั้นแหละ
เอาสิ
ตูเชื่อใครแล้วแต่กูพูดแค่นี้แหละ
เชื่อเชื่อกูหรือเชื่อมันเอาสิ
เออไม่ทำมติเอาความเป็นธรรมไอ้ไหนใครข้ามหัวบอกกูดิ
เอ๊ะไอ้พวกแกที่เหี้ยเลย
โอ้
เออเอามาติแค่นั้นแหละ
กูกูกูพูดได้เลยไอ้เหี้ยนี่ตอแหลมาก
ติ ก็กูกูก็รู้แล้วนี่กูก็หมดแล้ว
กูพูดได้เลยนะ
กูพูดแค่นั้นแหละ
ไม่ใช่กูร้อยเปอร์เซ็นต์
แค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละ
บทผิดแล้วก็แพ้
ไม่ใช่กูร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้
เรียกเอา
กูก็รู้เลยแต่กูก็รู้เลยอ่ะแบบกูกูนั่งเฝ้าอยู่อ่ะแล้วก็กดโอโอทีเลยอ่ะอะไรโอทีหรืออะไรวะ
ย
มึงมึงมึงเอาจริงๆนะฆาตกรมึงคิดอะไรอยู่ไอ้กูยืนนิ่งๆไม่ยังฆ่ากูอะ
ตาย
ก็คิดดูไอ้เหี้ยกู กู
หิวคิวไอ้เหี้ย
กูไม่ได้เป็นอ่ะ
แค่นั้นแหละพูดแค่นี้แหละไอ้เหี้ย
กูดูกล้องวงจรปิดอยู่ กูดูกล้องวงจรปิดอยู่
แค่นั้นแหละบอกเลย
ตูนโว้ยน้อง
ไอ้
แค่นั้นแหละ
ตูนโว้ยน้องตูนโว้ยน้องกูพูดแค่นั้นแหละ
เหี้ยนี่มันหิวไฮไลท์อ่ะ
คือกูนั่งกินข้าวอยู่เว้ย
เตรียมตาแผ่นทอง
เนี่ย
ฆาตกรมันมา
ไอที
ฟังนะ
ฆ่ากูกูได้สำลักข้าว
ดูกล้องอยู่
ฟังฟังนะไอ้เชฟ
ตายอ่ะ
เออใช่
ยืนอยู่ข้างกูไอ้เชฟยืนอยู่ข้างกูไอ้ทีเอาปืนสไนเลยเป้งงัดหัวแตกแค่นั้นแหละเหี้ย
ไม่ตอน
นี่
ฟังครับ
ตอนแต่
มึงฟังนะ
มึงรู้ได้ไงว่า
แต่แต่
เลือดเดียวกัน
เป็นปืน
แต่ตอน
เลือดเดียวกันเซ็นใส่หน้ากูอยู่เลยไอ้เหี้ยเต็มหน้ากูเลยเลือดอ่ะ
มึงรู้ได้ไงว่าเป็นปืน
ตอนตอนตอนที่พี่แนตายอ่ะพี่พี่พี่ทีดูกล้อง
มึงมึงเป็นหรือเปล่า
พูดแค่นั้นแหละ
อยู่ พี่ทีอะ
เออทีดูกล้อง
ถ้าคือมุดท่ออะมัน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 น่าจะช้า
ไม่ไม่แต่พี่จ้าอยู่ยืนอยู่กล้องไอ้ทีนะ
เรียบร้อยมึงตายไอ้จ้าตาย ไอ้จ้าเป็นฆาตกร
โหยเจ้าแม่งไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยแค้นเหี้ยขนาดนั้นจะเอากูแต่ตอนแรกอยู่แล้วแต่ กูกูเอา quest อยู่จ้องอยู่แล้ว
เป็นไงร้อยจ้า
เป็นไง
ว่าแล้ว
ไอ้จ้าไอ้จ้าแม่งคิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้ใช่ไหม
กูกูเห็นกูเห็น
แม่งตายแล้วแม่งไม่หยุดพูดไงไอ้เหี้ยเกมนี้แม่งเอาแม่งจริงจะปั้นแม่งให้ตายอะให้โดนโหวตตายกูพูดแค่นั้นแหละเหี้ย แม่งหัวร้อนแล้วพูดแค่นี้แหละกูหัวร้อนแล้ว ไม่เอากูนะ เอาแล้วมันเป็นอะไรโดดไม่ได้ เดี๋ยวมัน ขอตัดไอ้นี่วะ ขอตัดโอทู ชัดเจน
อะไรวะ
โดนท่อต่อหน้าต่อตา
ที่เขียว
จ้าแน่นอนกูพูดเลยไอ้จ้าแน่นอน
เอาแล้วแต่ไม่เชื่อแล้วแต่
กูว่าไอ้จ้าถ้ามันพูดอย่างเงี้ย
อ่ะมึงก็พูดแล้วแต่เฮ้ยที กูพูดแค่นี้แน่ไอ้เหี้ย
มันตายแน่ๆ มันอาจารย์มันตายแน่
ห้องกล้องเลยเพื่อน นี่เชฟยืนอยู่ในห้องกล้องใช่ไหม ปุ๊บมึงฟังนะ โอ ที นะตอนแรกกูเช็คก่อน
เอาโมง
เข้าไปในห้อง โอ ที ปุ๊บ ไปเจอ เฮ้ยมีคนอะไรนี่ใครวะ นี่เชฟอ่ะ
กูกูกูมีคนอะไรนี่กูมีคนอะไรนี่กู
เออเออแล้วแล้วประยุทธ์อ่ะใคร
ผมผมผม
เออ ตอนพอพอทีเนี้ยกูวิ่งจะคว้ามาปุ๊บลากยาวแต่นั่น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 ลากมาปุ๊บนะ ปุ๊บเนี่ยพอพอทีนี้พอโอทูปุ๊บกูวิ่งมาปุ๊บเจอไอ้นี่เจอไอ้ไอ้ตูนไอ้เชฟแก้ไฟอยู่
ไม่ใช่รถ
ไอ้แก้เนี่ยแก้เขาเรียกเครียดอะไรโอทูอะ แล้วพอทีนี้ปุ๊บกูเห็นไอ้เชฟวิ่งเข้าขวากูก็ไปยืนอยู่กับไอ้ตูนไอ้ตูนกูยืนจ้องไอ้ตูนอยู่ไม่ไงโดดท่อไหมวะไอ้เหี้ยพอเข้าขวานั่นแหละนี่เลยไอ้น้ำเงินเนี่ยไอ้คอนมอนเนี่ยไอ้เหี้ยป้านคอไอ้เชฟเชื่อโดดท่อปั๊บ แค่นั้นแหละเหี้ยแก้ตัวดิมึงแก้ตัวดิ
ไม่ไม่ฟังกูดีฟังกูฟังกูฟังกู
กูมีที่สแกนตัวมึงมามึงมามึงมา
มึงฟังกูดิมึงฟังกู
เอางี้ถ้าไอ้เหี้ยแหน่ไม่ใช่นะมึงโง่กูกับตานะมึงโง่มัน
ไม่ฟังกูฟังกูตอนแรกก่อน
อ่า
ฟังกูตอนแรกก่อนจัด
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูพูดได้ยังกูพูดได้ยังเขารู้กันหมดแล้ว
คือกูเดินกูเดินมาห้องไฟเว้ย
ครับผม
ตอนแรก ตอนแรกกูก็กะจะแบบเปิดเปิดไอ้นี่ปิดไฟเว้ยแต่กูกดผิดไอ้เหี้ยไปเปิดไปปิดไอ้นู่นอะไรวะ ปิดไอ้ นั่นแหละกูนั่นแหละกูก็หมั่นไส้หมั่นไส้เชฟเดินตามไอ้เชฟกูเลยคายเชฟ
โอเคถูกต้องโอเคยอมรับไป
กูไม่ได้เล่นสองรอบแล้วนะกูไม่ได้เล่นสองรอบแล้วนะ แค่อะไรกูขนาดนั้น
มีคนมีคนไม่มั่นใจกูไอ้เหี้ยมินไม่กลัวมินไม่กลัวกูพลาดไอ้เหี้ยสกิปเช่เลย